Huawei Mate 70 Air ความสมดุลที่สุดในโลกสมาร์ทโฟน Huawei Mate 70 Air ความสมดุลที่สุดในโลกสมาร์ทโฟน นี่คือคำถามที่กำลังทำให้คนรอบโลกสนใจด้วยการเปิดตัวในจีนท้าชนกับ iPhone Air ด้วยกล้อง Quad-Camera ระดับพรีเมียม Huawei ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนดีไซน์บางเฉียบรุ่นใหม่ล่าสุดของพวกเขาในจีน ซึ่งเป็นคู่แข่งโดยตรงของ iPhone Air ที่มีกล้อง Quad-Camera ระดับพรีเมียมทำให้มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอที่สวยงามและมีคุณภาพสูง Mate 70 Air มีหน้าจอ OLED 7 นิ้วที่มีความละเอียด 1 5K 2760x 1320 พิกเซล และอัตรารีเฟรช 120 Hz ทำให้การดูภาพและเล่นเกมมีความสะดวกและสะนี แต่การเลือกขนาดหน้าจอ 6.6 มิลลิเมตรของ Mate 70 Air ก็เป็นที่น่าสนใจ ความแตกต่างจาก iPhone Air ที่มีขนาด 5.6 มิลลิเมตรมันเป็นการเลือกที่สะท้อนความเชื่อของ Huawei ว่าตลาดต้องการสมาร์ทโฟนที่ใช้งานได้จริงในทุกวันโดยไม่ต้องกังวลเรื่องแบตหมดหรือคุณภาพของภาพถ่าย Huawei Mate 70 Air มีการขยายความสามารถในการถ่ายภาพด้วยชุดกล้องหลัง Quad Camera ที่มีกล้องหลักเซ็นเซอร์ 50MP เศษ1ส่วน1 3 นิ้ว เสริมด้วยเลนส์ Ultra WIDE 8MP เลนส์ telephoto WB 12MP ซูม 3x และเซ็นเซอร์ Multispectral 1 5MP แต่การเลือกสีคือสิ่งที่ทำให้คุณตื่นเต้น Mate 70 Air มีสี Obsidian Black Feather White และ Silver Brocade รุ่น 12GB 256GB ได้ราคา 4,199 หยวน ประมาณ 21,200 บาท รุ่น 16GB 512GB ได้ราคาสูงสุด 5,199 หยวน ประมาณ 26,200 บาท Huawei Mate 70 Air เป็นความสมดุลที่สุดในโลกสมาร์ทโฟน คุณคิดอย่างไร มีความคิดเห็นหรือคำถามในเรื่องนี้ที่คุณต้องการเพิ่มเติม